สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกๆท่านนะครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานเบนซ์นาทีบาปไม่ได้ลงคลิปทางหน้าช่อง TikTok เพจเบนซ์นาทีบาป แล้วก็ YouTube เบนซ์นาทีบาปนะครับผม แต่ที่เด็ดในกลุ่มตัวแนวทางชุดอัลบั้มยังแตกแบบละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง สิบ กลุ่มเลยทีเดียวครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้ามาอยู่ครอบครัวเบนซ์นาทีบาปนะครับผม อย่ารอช้านะครับผม อย่ารอช้านะครับ เข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ครอบครัวเบนซ์นาทีบาปนะครับ มีกิจกรรมมาแจกเสื้อกีฬากันด้วยนะครับผม ช่องทางการเข้ากลุ่มนะครับ ไปที่หน้าช่อง TikTok เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม สำหรับวิเคราะห์นาทีต่อนาทีวันนี้นะครับ ไปดูที่บอลถ้วยคาราบาวคัพ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับผม แมนยูเตรียมเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของทีมชาร์ลตัน แอธเลติกนะครับผม โดยเจ้าบ้านแมนยู นะครับผมภายใต้การทีมของเอริกเทนฮากนะครับ ยังคงพาทีมเดินหน้าสานต่อผลงานที่สุดยอดแบบต่อเนื่องเลยครับผม เกมที่แล้วเป็นการเก็บชัยชนะมาได้เหนือเอเวอร์ตันนะครับ ในรายการ เอฟ เอ ครับ ซึ่งก็ทำผลงานของทีมตลอด เจ็ด เกมหลังสุดนะครับ เจ็ด เกมหลังสุดเป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทางฝั่งชาร์ลตันนะครับผม ทีมจากลีกวันนะครับทำผลงานได้ดีขึ้นมาต่อเนื่องเหมือนกันเลยนะครับ เกมที่แล้วนะครับเป็นการเก็บชัยเก็บชัยชนะมาได้ ซึ่งทำให้ผลงานของทีมตลอด สอง เกมหลังสุดนะครับ เป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ กับเรทกำแพงที่เปิด กับเรทกำแพงที่เปิดมาให้แมนยูยิงอย่างน้อย สอง เม็ดนะครับ สอง เม็ดเบนซ์นาทีบาปมองว่าแมนยูในช่วงที่กำลังขาขึ้นสุดๆเลยครับ แบบดุดันมากเลยครับผม วันนี้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านผีแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้เลยครับผม รอหวานเจี๊ยบที่เม็ดที่สามได้เลยนะครับ รอหวานเจี๊ยบที่เม็ดที่สามได้เลยครับผม ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้ไลฟ์สด สิบเก้านาฬิกานะครับ เจาะลึกทุกลีกวิเคราะห์ทุกนาทีเลยนะครับ ผ่านผ่านทางหน้าช่อง TikTok เบนซ์นาทีบาปนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามเบนซ์นาทีบาปนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเข้ามาอยู่ครอบครัวเบนซ์นาทีบาปนะครับ ไปที่หน้าช่อง TikTok เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับผมมีทางเข้าอยู่นะครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ